อ่าครับเราก็
สวัสดีครับ วันนี้ทริปแรกของเราที่ปีใหม่วันที่หนึ่งฮะอยู่ที่วัดพระลอยนะครับผมพอดีสายบุญสายบุญ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าโอเค
เอ้าไฟแดงกันหมด รถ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 
ไทยอยู่วะ
ถ่ายอยู่
ออกใจโซโซ มาวัดตะโก
พาร้อยพาร้อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนละวัดคนละ
ใส่สามบอ กูรับ สามสิบบาท ดิอีหลีเปิดคลิปแล้ว
เปิดทำควยเอาว้าวไปก่อนอยู่ตรงไหนไง
ยัง
อยู่ตรงไหนวะอันนี้
สวัสดีน้องๆทุกคน
เนาะ
ข้ามแล้ว
ข้ามแล้ว
บ้านตัวเองเนี่ยลมลมข้ามแล้ว ไอ้กองเผาไปแล้ว
ถ่ายรูป ถ่ายรูปอะไรวะ ผมหายใจยังไงกับโรงแรม
มาเที่ยวก็ต้องมาเก็บบรรยากาศป่าคาร์ฟโคตรสูงว่ะ
บ่เคยขึ้นมาเลยเนาะ
เฮ้ยเท่
เฮ้ยธรรมชาติดิธรรมชาติ
ห้ามเปิดเปิดไม่ได้ครับที่นี่เปิดไม่ได้ ก็วันนี้ครับวันที่หนึ่งของปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดก็คนมันก็จะเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าสายบุญเยอะสายบุญเยอะ คนไทยครับน้ำใจรักกันดีครับผม ถ่ายวะถ่ายวะ
ถ่ายอยู่
ครับต่อไปก็ไปชมบรรยากาศเอ่อมันก็จะสวยๆหน่อยนะ มันก็จะสวยๆสวยมากบรรยากาศที่นี่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้
เดี๋ยว เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเฮงเนี่ย เนี่ยมันเฮงเนี่ยมันจะเห็นสิเว้ยถ้านี่คือแบบว่ามันตีกลับอ่ะพุ่งเต็ม ทุกมือที่โดนเลย
เอ้ยถ้าหลุดมือกูไปเลยเวเลย
อย่างนั้นก็ ครับนี่ต่อไปก็จะไม่ให้อาหารปลาแล้วครับผมก็ บุญครับบุญกุศลครับผม ธรรมดาคนเกิดมาถ้ามีบุญหน้าตาดีทุกคนนะครับแต่ผมน่าจะมีบุญเยอะที่สุด
มึงดูไว้ แผ่นนี้จะไกลกี่เมตร
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่เห็น
มึงจับถ่ายได้ปะเนี่ย
โอ้โห
ดูนะ
ไปไหนไม่รู้เนี่ย
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดพระลอยครับ ตรงที่โซนให้อาหารปลาสวาย
โอ้สวายเลยเนี่ย นี่สวายเลย
ปลาสวายดิ
ใช่เหรอ
เออมึงนึกว่าปลาอะไรอะ
เกี๊ยวปลาช่อน
ปลาสวาย
ไอ้เหี้ยกูเห็นว่าได้
นี่ครับเราก็มาให้อาหารปลากัน โดยอาหารปลาคือ ขนมปัง
ขนมปัง
เราต้องตรวจเช็คก่อนว่ามันกินได้เปล่า ก่อนที่จะไปให้ปลา
ลองดูลองดู
เฮ้ยกูเป็นคนชงมาแล้วมึงต้องเล่น
เอ้ยกูใส่แมสอยู่มึงเปิดอยู่
โอ้ยแม่
อุ้ยหัวกู
ไอ้พี่เจ็บไหนข้างหน้าไง
เอ้ยขนมปังนี่เสียป่าวะ
ทำไม
เฮ้ย
บูดป่าวะ
อุ้ย
มึงเอาหัวหลบไปดิ โอ้
มึงจะโดนหัวกูอีกเหรอ
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยถ้าจะบังกันขนาดเนี้ย ไม่เล่นแล้วถ้าจะบังกันขนาดเนี้ย โอ้เลิกเลิก
กูเกลียดสระผมอ่ะ ถ่ายอยู่แผ่นนี้ห้าเมตร
ไหนแผ่นสั้นแค่นี้ห้าเมตรพูดไป
อุ้ย
โยน
มึงจะโดนหัวกูให้ได้เลยใช่ไหม
ไม่โดนกูโยนไปข้างหน้าแล้ว
ชโดไหนมันชโดด้วยเหรอ
เฮ้ยกินขนมปังให้หมด
ชโดไหนมันชโดด้วยเหรอ
เฮ้ยกินขนมปังให้หมดก่อน จะไม่กิน
กินนมเลย
เอา
อร่อยครับ
อร่อยนะ
แต่ว่ามีคนกินแล้ว แต่ว่าเรียบร้อย หลานบอกแล้วว่าอร่อยอ่ะ
แผ่นเนี้ยห้าสิบเมตร
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
มึงเมึงแค่ใส่สีเหรอเห็นเหรอ
เดี๋ยวกูโยนข้ามฝั่งให้ดู
ป้ามึงแค่ทำใส่สีไหมนะสองอันนะ
เอ้ยโยนความฟัง โยนฟังครับโน่น ไอ้เอ้ยโยนความฟังบ้าง โอ
มันเบาเกินอ่ะขนมปังอ่ะ
้ มันเป็นก้อนได้ป่าวะ
เป็นปลาเลยนะ แค่ปลาเลยถึงอยู่แล้วแหละอันนี้มันร่อนเอาไง
มาดิ
กดจุด
อุ้ยอุ้ยเคยขึ้นไปยังยัง
เห็นว่านู่นอ่ะ
ก็ เฮ้ยมึงเห็นไหมเฮ้ย
นู่น
ไอ้เหี้ย
ตรงกิ่งไม้นะ
ไงเล่า
นี่นี่เดี๋ยวกล้องจับไปตรงนี้กูซูมไปแล้ว
ปลาสุกนะฮะแกะว่าได้
สภาพ
มันไม่จับเลย
ตอนนี้สภาพไม่ดีนะครับ
ทำไมฮะ
แดกเปรี้ยวมาแล้ว
หัวแตก
บอสบอส บอส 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 อันนี้แซ่บปะเนี่ย อีเหม็นนี่แซ่บปะ
มากูก็ไม่กิน
มึง มึงมาเทศหนา นี่แซ่บปะ นี่แซ่บปะเนี่ย น้องมึง
อร่อย
แล้วไม่ได้กินเขาเราไปแจกแล้วเปรี้ยว
นี่ไปกินข้าว
เออ
ตลาด กินได้ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ตอนอ้วกมาโบไม่ได้วันทำไม
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะอ่านยังเนี่ย หายแล้วเหรอ ไม่รู้พูดอะไรดีวะมีแต่กล้องจ้องกล้องเฉยๆน่ะ
พอเห็นกล้องแล้วแม่งคำบอกเมื่อวานเลย
เออ อุ้ยจะบอกอีกดี
คำคมของอาจจะบอฉี
ธรรมชาติธรรมชาติ หิว
ธรรมชาติปะ
เดี๋ยวกูจะไปย้ำช็อตนี่
ธรรมชาติปะ
ถ้าน้องใจกว้างยังกับทะเลแต่ถ้าน้องโดนเทให้เซมาหาพี่บอมนะ
อยู่ในช่วงคำคมครับตอนนี้ เอ้ยขอคำคมหน่อย
อกข้างซ้ายยังมีนม แค่นี้
แค่นี้
แค่นี้ นี่ต้องทำ นี่
บอลเอาคำคมหน่อย
วันนี้
ขอคำคมหน่อย
อ่า
แสงแดดมันแยงตาเธอให้เธอมองมามันแยงใจ
หมดยัง
ไอ้อีกก็ว่าอยากกลัวเลย
อ่าพร้อมตอนไหนบอกไอ้เลย
อยากจะอยู่ข้างซ้ายแต่อยากย้ายไปอยู่ข้างเธอ
เอานี้สกิดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย ผิดอยู่
เบื่อส้มตำอยากตำส้มตีน
นี่อยากตำส้นตีน
เหี้ยนะ
มีอีกแต่พอบอก
อ่าสกิดได้สกิดแล้ว
เบื่อกระทงอยากโดนกระทืบ
นี่วันมีไว้ทำอะไร
เพราะมีไว้ทุบแต่ถ้ารักนะจุ๊บจุ๊บมีไว้ให้เธอ
โอ้
สูบบุหรี่เป็นมะเร็งมันเป็นมะเร็งปอดแต่บอกรักแต่ถ้าบอกรักเธอตลอดเป็นได้แค่พี่น้อง
มือเปียกอยู่
มอง
คำคมบาดใจกันไกลบาดตูด
ผมบาดใจ กันไกลบาดตูด
ไอ้บ้าเร็ว
คำคมบาด
ไอ้อาร์ไม่อยู่ บอล
ต้อง
วันวัน
อย่าเข้ามาหน้ามันแพ้อย่าเข้ามาหน้ามันแพ้อย่าเข้ามาหน้ามันแพ้
บอล
โคตรเก่าเลยอย่าเอามันเอามันเพลง
บอลเหมือนเหมือนเหมือนเคยเบิ้งแรปเปอร์ว่าที่มันถักปี
คำคมแม่งโคตรเก่าแต่น้ำเสียงมันแบบ
เอาใส่ต้องเอาเหน็บหัวเยอะยิ่งเนี่ยเหมือนแบบแรปเปอร์ไอ้สัส
ผมก็ว่าลุงลังอยู่แล้ว
เชี่ยมันโคตรเท่เลย
นิสัย
ไม่เอาเกลียดสระผมไม่
เหมือนเหมือนแรปเปอร์เลย
เกลียดสระผมไม่
นิสัยวะ
เดี๋ยว
อ่าครับแล้วเราขอลาไปก่อน
โอ้กินหมูกระทะผมไม่กินหมูกระทะกันเลย
เจอกันเย็นนี้ครับบ๊ายบายขี้เกียจถ่ายแล้วเนี่ย
โอ้โหสบาย
ไข่ปะ
หนูเป็นกระเทยค่ะ
ไข่ไม่ไข่
กูอยู่นี่
อ๋อเป็นโทรทิปแหละ
อ่าเอ้ย ขี่บ่ขี่บ่
อุ้ยขี่แล้วนะอุ้ยแว้นแน่
วันนี้เราเจอคนดังครับนี่ครับ ต้อยหัวแกง
คนดังคนดัง ผมไม่รู้ ผมไม่ได้ทำผมไม่รู้ ไม่รู้อย่างนะ
นะพอได้หรอ
คนนะ
ตัวอะไรครับ
เต่าครับ เต่าอะไรอยู่ข้างบน หัวใจมันอยู่ข้างซ้ายแต่อยากย้ายมันอยู่ข้าง
อีกแล้ว คำคมตลอด ไป
เยอะจัดประหลัดบอก
บอลบอลบอล
เยอะจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าเยอะจัด
เต่าลอย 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 เต่าลอย
ไม่อยากอยากเบิ่งเตา อยากเบิ่งเตาอ่ะไอ้กล่อง
เดี๋ยวพี่เต่า
อย่ายิ้ม ยิ้มทำไม
เออปาก
ยิ้มอยู่ได้ ไม่เป็นปากไม่งั้นจะเจอ คำคม สวยวะ
สวย
เจอทดสอบ
อัน ได้กี่อันแล้ว
สามสี่ห้า
อ่า อีกอันนึง
บอไซค์บอก
คนหมวกอีก
ที่กล้องเสียง
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
คาคำคมมันว่ะ
มา
โอ้โห
เยอะให้ไงเยอะตอนนึงสัตว์
นั่งไหนอ่ะ
ไข่เต่า ยัดไส้ ไส้ไม่มีไส้
มีน้ำไหลด้วยลองปี นั่งอยู่นั่งอยู่วะไหนนั่งโตไป
เออบรรยากาศดีนะ
เฮ้ยบอกอาบอกไม่รออยู่รถแล้ว
แม่นบอก
ไปไปรถแล้ว
ไปปะ กลับบ้าน
เอา
ไปไหวหรือเปล่า
สวนกล้วยไป
อ่ะ
เมื่อกี้เราไปวัดพระลอยกันมาครับ
เนี่ยวัดแค่ยังไม่มีที่จอดรถเลย
พาลอยมึงเห็นพาลอยไหม
ไม่เห็น
หลอกลวงประชาชน <laughs> บาปอีกที
ไอ้ ไอ้ที่เห็นลอยอ่ะคือปลา
คูณสองวัดพระร้อยจะเป็นไม่ชีร้อยน้ำ
เออมี อ่ะ อืม
ฮะ
ส้มตำน้ำ
คูณสามตอนนี้ไม่ชีร้อยน้ำบ่มีเลย
เขาบ่เลี้ยง
มันหนาว หนาว
อ๋อ
คูณซีของน้ำสวยเหมือนโรงแรมมันลูก
มันคุยอะไรกันวะ
ประกอบว่าเห็นประกอบไม่ได้เข้าไป
เข้าไปตะโกนนะปีนประตูเราตะโกนว้ามีคนหัวเลย
ไอ้เหี้ย มองมองมองจากด้านในมองลึกๆไปนี่แห่งใช่เลย ใช่ไหมเพื่อน
มันเลย ไม่รู้อ่ะกูไม่เคยเข้าอ่ะกูคนดี
กูไม่เคยเข้าดู YouTube
กูฟังจากที่เพื่อนเล่ามากูว่าเห็นภาพอ่ะ
กูดู YouTube อ่ะกูไม่เคยเข้า
ผม ผมคนดีครับ
ปกติไม่เข้าไงม่านรูดปกติเข้าโรงแรมเอ้าไอ้เหี้ยมึงก็อัดจังเลยนะ
ใช่
โอ้โห ไม่อยากได้แบบนี้ไง
นี่แหละคือพวกเรา
กล้อง เห็นกล้องซอกซักภาพ
เอ้ยใช้คำว่า คือพวกเราวะซาน
เนี่ยเนี่ยโอ้เอานี่ไหมแกเอาเด็กน้อยไหมแก
เฮ้ยกูเข้าบ่อยนะโรงแรมกูเข้าบ่อยนะ
ดีแล้ว
เข้าไปฝึกงานทำงานในโรงแรม
ไม่เชื่อหรอกมึงเข้าไปฝึกเด็ก มึงไปจัดเด็กฝึกงานมึงเนี่ยใช่ไหมครับ
ฝึกงานโรงแรม โอ้ย
ว่าคุ้มมันนั่นน่ะคุ้มคุ้มตัวแบบ
ทางด้าน ขวามือพี่ก็จะเป็นมังกรมังกรหาย
ก่อน
มังกรไปเที่ยวมังกรปีใหม่ไปพักเที่ยวที่เมืองจีนอยู่เดี๋ยวกลับมาครับ สักพักพี่จะเสกให้มันกลับมานะครับสักพักสักพักสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ
เอ๊ะทำไมรถติดวะ
เพราะว่าถ้าไม่ติดก็ไปไม่ได้ เขียบ
มันถึงกับไอนะ
เฮ้ยบ้าบ้าดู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 ดิ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เห็นปะวะ
เขาเห็นแล้วเห็นแล้วนะเขาเห็นแล้วนะ
อุ้ยปลากูส่งเลยไหมปลา
นี่ครับมังกรสวรรค์กลับมาแล้วจากเมืองจีนครับเห็นไหมครับน้องๆเฮ้ยเชี่ยมันแสงมันเข้า
เห็นไหม เห็นปะวะ
นั่นนะครับเออเห็นหางแล้วครับ
เห็นแต่หาง
ไปละมาทันละ
ตามแบบ
เราตามกันเหรอ
อ๋อชนท้าย
โอ้โหโอ้โห
เชี่ยรถเก๋งก็รถกระบะ
กระเบรก
จะถาม
ว่าบอกคันจะเบรกที่ผาย
น้ำมันแตก หม้อน้ำแตก
น้ำแตกเมื่อกี้บอมพูดน้ำแตก
หม้อน้ำแตก
โคตรทะลึ่งอะครับ